กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Hull City พบกับ Derby County ประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Hull City นะครับ ฟอร์มรวมตอนนี้ค่อนข้างดูเดือดครับ เดินหน้าไล่ตบคู่แข่งเฉือนสามแต้มมาได้เกือบทุกเกมครับ วันนี้ดูแล้วทีมเยือนไม่ได้มีพิษสงอะไร ฉะนั้นสามแต้มอยู่ไม่ไกลเลยครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่าง Derby County นะครับ เห็นผลงานแล้วก็ปวดใจแทนโค้ชผู้คุมทีมนะครับ เพราะผลงานในช่วงหลังนี้พวกเขาไม่พบเจอกับชัยชนะเลยครับ พร้อมจะแบ่งสามแต้มให้กับทุกทีมที่เข้ามาปะทะ ผมว่าเกมวันนี้พวกเขาน่าจะกินแห้วอีกเช่นเคยครับ เกมนี้มองแล้ว Hull City ขยี้คารังครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ แอท แปดแปด ออนไลน์ศูนย์หนึ่งนะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ